Georgie is a raccoon. He is always hungry, so he sings out, koi, koi, koi. He will rub his head and tummy, rub head and rum tum tum. Macaroons and macaroni, jelly beans and things for money. Koi, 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 koi. All he says is koi, koi, koi. So, so, so Georgie, so Georgie is a raccoon. He is always hungry, so he sings out koi, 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 koi.
โอ้ยเลยจังไหนมายืนคุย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 อยู่วันนี้แหม่ มีแต่คุยกูนี่ล่ะมึงเอาบ่
จักผู้ใดสิจักไผสิไปเอาค่อยงูน้อยอีแห่มึง
อีดีว่าบ่ดีปากเสียคักแน่เนาะ
เดี๋ยวว่าสิไปหนามาหลังให้กูประกาศก่อน
เอาประกาศรถไฟใหญ่
ผู้ไหนซักทอดไข่นะกูเข้ามาไปเอาจักเทีย
อีแห้งมึงเอ้ย
ใส่ ผู้ใดลุกขึ้นมาเอาทำไมจะสิเสียก็ถีบจะเชื่อได้นั่น อากุลามาอยู่สั่งไปตั้งแต่3 ทุ่มผมไปอีแห่มึง
มันบ่ยากจักเบ็ดเพิ่นบ่เอา
เป็นหยัง
เอามากูจะกินกูหิวเข่าอยู่นี่
หิวเข่าจักไหนอุ้ยนี่แหละพ่อจักมาเบิ่งหมอลำแล้วมาอุดหนุนหมอลำต่อขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ เฮ็ดดีไว้ตลกก้มนี่
เดี๋ยวมันมึงเอามาขายหนาเวทีขักแน่นะแล้วมันทอดไข่ว่ามันแสบคือหมานี่
เอา
ทอดไข่แม่เนี่ยกระทอดแต่ไข่กับเกียร์วะนี่แม่
แต่พี่เต้
มึงจะใส่ซอสใส่พริกเขียเกียร์ปลาร้าใส่ผงชูรสเนี่ย
เมื่อว่ากูทอดไข่มาแซ่บก็อยากก่อน
หมา
กับหมานี่แหละกินข้าวกูอยู่นั่น สิได้สั่ง
ที่
กูใช้กระไดกระไดตัวประสาทรถดีกูไม่ได้ซื้อเนาะกูไปลักเอาอยู่ขั้ววงแม่เนาะ
วายุพญวันเบิกค่ารถดีค่าผงชูรสน้ำปลาดูดูมันเป็นอีฮาเนี่ยเอามาถอดไข่ตัวนี้
ไก่แล้วต่อไปกูสิมีเมนูใหม่
ปันเมนูไหน
สุกี้กูแล้ว
วัตถุดิบมาจาก
ครัววง
ปันรุ่นว่าต้องใช้รสดีว่าต้องใช้น้ำปลายา
ใส่อยากใส่
สบู่ฟอรี่
เมียมึงตีใส่ อาสบู่ไปใส่ทอดไข่ห้าดิเฮ็ดไปทั่ว
กระแจกแล้วเนาะ
เป็นมึงถือจากแม่ก่อนนี่
สบู่ฟอรี่
สบู่ฟอเล่
กลิ่นหอมสะอาดสดชื่นผิวกระจ่างใส
ใส่
กระจ่างใสด้วยฟอรี่
มาจะลืมนะพี่น้องเด้อสบู่ฟอเล่มีจักสีใหญ่
เพื่อผิวสวยเปล่งปลั่งพร้อม เสน่ห์หอมเย้ายวนจากสารสกัดจากธรรมชาติมีทั้งหมด4สี
มีสีไหนเม
ชมพู
จ้า
ฟ้า
ค่ะ
ม่วง
ค่ะ
เหลือง
ค่ะ
ปานกีฬาสี
ค่ะ สันละอย่าลืมนะพี่น้องเด้อผลิตภัณฑ์สบู่ฟอเล่นะคะพี่น้องค่ะอาบอยู่เฮือนหอมพออยู่กรุงเทพก็ยังว่า
ค่ะ สบู่อาบน้ำครีมอาบน้ำต้องฟอเร่เท่านั้นนะคุณพี่
ค่ะ ค่ะ
ถ้าครีมทาหยีต้องเควายเท่านั้นค่ะ
อีห้านี่ ไล่ไปทั่วที่ทีแดน
เนี่ยกูมากเนาะ
เดี๋ยวให้กูถามอันนึงแน่
ว่าให้กระถามรถเจ
เมื่อนี่ไปยังลานคือมีบีซีซอสแทกกะลีและลานไปใส่เบิร์ดลูกค้าไปใส่เบิร์ดให้กูถามด้วยเอา หัวหาพ่อมึงติ
ให้ด้วยนะ
ฮะ
คือว่าตอนนี้กะหรี่ในร้านออกไปข้างนอกเมื่อแล้วกะเจ
ออกไปข้างนอก
ก็
กูบอกหลายเทื่อเลยว่าการที่ใส่กะหรี่ไปรับงานข้างนอกมันอันตรายกว่าไหนการรับงานข้างนอกกับการรับงานในร้านมันอันตราย
พ่อแม่เนี่ยค่ะไม่ได้รับงานเราเนี่ยค่ะ
เท่าเท่าพอปานกันออกไปรับงานไม่ใหญ่เท่าไหร่ข้างในเหม็นขึ้นเท่าไหร่เลือดออกไปแล้วเกิดอุบัติเหตุบ้างกูเป็นคนรับผิดชอบ
เจ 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 เจค่ะ ฟังกูก่อนแน่ค่ะ
เดี๋ยว ก่อนสิแฟงเนี่ย คิ้วกูคือติดอยู่เกิบเพียว
พอติดจังไหนกูโดดฟาดสามเทียมเท่านั้น
มี บังตาประทับ เป็นอย่าง
อันไปข้างนอกเนี่ยไม่ได้ไปรับงานนอกได้ค่ะเจ
อากาลีเขาออกไปใส่สัตว์
ล่าออกจากร้านไปหมดแล้วค่ะ
ลาออก
ค่ะ
ลาออกจากไหนจงมือนี่ดิเสียกับพ้นโทษแม่สิบ้าเอากะลีอยู่ละเท่า7 คน 8 คนขั้นว่าได้กะลีนี่เขายิงเขาตายฆ่าลานไปเต้ มึงเสียจากไหน
เอาปัญญาจากเม็ดค่ะคันว่ามีกะลีให้เสียกำพ้น
มึงเสียจากเอา
ให้อีโกลีบ้านแช่งนี่ไปเป็นกะลีให้เสียกำพ้นค่ะ
ใส่อีโกลีอยู่ใส่
น้องโกลียกมือหน่อยค่ะ
อีแห่มึง
เหรอ
เสียเขาบ่สีมา
มึงอย่ามานะคะอีโกลีนี่มันมีประวัติศาสตร์ยาวนาน 5,000 ปีนะคะ
โอ้ยปานัดเตีย
ไปเบิ้งรถในพิพิธภัณฑ์มีกระดูกมันพร้อมค่ะ
เอาขึ้นลงมากระดูกมัน
กระดูกผู้ชายเขายืนคำแอวสิกระดูกอีโกลี กระดูกกระเทย
หามึงเอ้ย มึงจะมาหาบอกไปจากสัตว์จากสี่แล้วจงเพราะว่าเสียแล้วของแม่นี่เราต้องเอาเด็กไม่หนาตาไม่เท่านั้น
แต่ว่ามือนี้ที่มาสมัครผู้หนึ่งค่ะ
เป็นจังไหนแน่
อายุ12 ปีครึ่ง
ไอเอามาคือมาคลอด13 ปี
มันบัฒนีย่างค่ะ
ตี เป็นจังไหนแน่
คุณลักษณะตรงตามที่เกตตั้งไว้เลยค่ะ
ไปเอาออกมาให้เจเบิ้งพี่น้องเอ้ยผู้ใดสิมาสมัครเป็นกะหรี่ยุซอกคอยดีเรื่องต้องหน้าตาดีสองต้องสวยสามต้องหุ่นดีคัดบ่ได้สามข้อนี้คอยบ่รับเป็นกะหรี่ได้ซอกคอยบอกเลย
หรือเป็นเด็กใหม่ต้องบอกเอาไม่นะคะ
เพราะว่าอย่างตีเพราะว่าคนที่จะมาออฟเด็กเขาต้องการคนสวยคนงามคนหุ่นดีว้าว
เจ๊
แม่
เจ้าตื่นหยัง
ผู้ใดปล่อยคุ้ยเขาล้านกู
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไผจัด
เด็กใหม่ที่มายื่นใบสมัครค่ะ
เด็กใหม่
ค่ะ
มาคืออีหมูเด้ง
อันนี้ดังก็หมูเด้งค่ะ
เอาดังหรือยัง
ออกโทรทัศน์เมื่อวานสดๆร้อนๆเต่งลูกตายยุคเขาดิน
ข้าวใด อีแหงมึงนะพัดสร้างทับลูกตัวนั้น
ฟ้าใส่สุดสีฟ้ากันแล้วมาคือแท้
คืออย่าง
คือมีเงแดงบ้านดงเย็น
ใส่
สวัสดีค่ะไม่ค่ะ
มึงซื้ออย่างก่อน
ไม่ค่ะ
อีกครั้งสิ
ไม่ค่ะ
สอนได้ค่ะ
ไม่อย่างมะเกาแห้ง เอาดีๆดูมึงซื้ออีอย่าง
ซื้อหินค่ะ
แล้วมึงไปเอาซื้อไม่มาแต่ใส่
อีนั่นบอกฉันค่ะ
สรุปแล้วมึงชื่ออะไร
ซื้อหินไม่ค่ะ
ไม่อยากเอาไม้มาต่อซื้อมันอีกอยู่ดิให้เจ๊ถามได้เถอะค่ะ
เสียงผู้ใด
ไปเล่นไม้สู
เสียงใครคะ
เสียงผู้ใด
เสียงหนูค่ะ
โอ้ย หนูบอกกับเจ๊ควรใส่เสียงสองเสียงนึกเอาไปใส่กับพอมึงอยู่เฮือน อันก้อนที่สมัครเป็นกะหรี่ยุรันเจนี่นะเคยผ่านงานบริการมาก่อนบอ
โอ้ยเคยเหรอเนาะค่ะเจ๊ขา
เป็นจังไหนคะ
แต่ก่อนฉันอยู่ร้านอาหารนะคะฉันเป็นเด็กเสิร์ฟค่ะเป็นเด็กนางดริ้งพร้อมค่ะ
ค่ะ ป้า เป็นเด็กนางดิ่งพนายอีเมเริ่มที่สนใจแล้วแหละเป็นจังไหนตอนล็อกคุยประวัติการเหตุงานมาซี
พ่อแขกย่างของร้านฉันนะคะฉันคือนางตักทันทีค่ะ
ป้า เมื่อคืนนักตักแขกตี
นางตักแล้วกินแขกค่ะ
แผกมึงไอ้สะพอมึงจอยเหรอเนาะให้เจ๊แถมได้พอค่ะ เป็นมึงบ่ไปซอยผู้ประสบภัยน้ำท่วม
อุ้ยฉันเนี่ยแหละค่ะแต่เชียงรายหอดหนองคายทาบอปัดค่ะ
มึงไปซอยผู้ประสบภัยเหรอเอาภัยไปเพื่อนประสบอีแห่มึง
แน่
เอาแท็กซี่
ครับ
เสียจอดรถ BMW เข้าไปดีๆนะ
เล่าถึงงานเนาะ
ให้ร้องงานก่อน
ลูก
เฮ้ยน้องดูรถดีๆนะเว้ย
เสียงเราแข็งนะคะ
อย่าให้รถเรามีรอยขูดขีดถลอกค่ะ
ได้ค่ะ
ปกติเราเสียนี่ชอบมาเที่ยวร้านเกษาเกจงอ่างมาแมนบอก
แม่นครับ
มันน้ำเด็กมาค่อยผิดหวังจะเทียมมันลูก
บ่เคยผิดหวังแค่เทียครับ
มื่อนี้จองเด็กไปจากพ้นค้าง
18ครับ
อุตตายหาป้าเจ้าในสี่เหมิด
เอาจงไว้บักแม็กน้ำ
โอนเงินมาจับมาไว้ละตี
โอนแล้วครับผม
แจ็คบาท
200,000ครับพอดี
ว้ายจะเสียลูกฉันบ่อึดเงินค่ะ
จง
มาจับพอเด็ก
คาเจ
จอง
คาเจ
มึงบักอันนั้นซอยกูนี่
บางอันนั้นเป็นอย่างเจ
บักอันนั้นกะล้อหล่อนี่ก็เอาเมียเถ่าโคตรพอมันเถอะ
เนาะเท่าว่าเป็นเท่าธรรมดาได้เจ
เท่าแบบใด
เท่ารุ่นปูมันผุ่น
อุ้ย ระแวงแท้เข่ามันเสียกับอีนี่แล้วอีนี่เก่าก็มันเสียอีนี่กูสิบอกใครคนที่อยากเกิดว่าจะมาเถ่าคักเถ่าแน่แท้อุ้ยไล่
เนาะ ถ้าเป็นพุทธพออยู่
โอ้โห
รองเท้าตัดมาใหม่ๆกูใส่ผิดตัวจะบาดมันกันน่ะ
แม่
แม่
นี่ยังก็เป็นปกเป็ด
ก็ไปเยี่ยวจักรจันทร์ที่นี่แล้ว
ใครที่ดอกเทวดาเพิ่นเหี่ยวหยอดเนาะเพิ่นบ่ได้อาบน้ำดอกมื้อนี้
เพิ่นบ่ได้อาบน้ำใหญ่เพิ่นตีกองเท่านั้นแหละ
มื้อคืนนี่จะแม่นเทวดาซักผ้ากับอาบน้ำ
เออ
ดี
แม่อยากก็สิมาเดตีใส่บ่ข่อยจักซั่น
จำโสไม่ได้เหรอคะ
อ๋อ
ผู้ใด
อีโสเพณี
แต่ยังจำฉันบ่ได้ฉันพาลูกชายฉันมาดูกระดอกันหนูไฟหาไทยมาดแม่แท้ๆของเสียกับค่อยนี่แม่
กาโพน
กับค่อยนี่แม่
หนูไฟ
จ้า
กูอย่าว่าหนูถอดเบื้องหน้ามันไปทางปูผมได้กูว่า
ปูพอมึงติดจิ้มริมคืออัมพชราภาถึงขนาดนี้
อุ้ยขนาดพัชราภาผู้แดงมากกับอีสุภาชัยเถอะละกูว่า
ฉันพาลูกชายฉันมาเที่ยวดูกระดอจะได้ยังจำบ่ได้ก็นี่แม่
ผู้ไหนครับเป็นยังกันนะ
กันยังว่าเป็นเม
เป็นแม่
จ้า
เอาเป็นแม่จะได้จะสิพาลูกว่าเที่ยวซอกกะดีจักซี่
เกษาจนลืมละตี
ไม่หยัง
คอยมีลูกไส้คนเดียวรักเหมือนแต่งแท่งเหมือนตาลูกไส้ฉันไปไหนฉันก็ต้องไปด้วย
อ๋อ
ย่ำลูกไส้ฉันมาเที่ยวซองหรือว่าเที่ยวเทคเที่ยวผับฉันก็ต้องมาน้ำ
ค่ะ
ย่ำมาเที่ยวซองนี่คันลูกฉันออกผู้ใดฉันต้องตรวจตาให้ละเอียดที่ถ่วนซะก่อนเด้
ค่ะ
คันถือใจฉันจะให้ลูกไส้ฉันออก
ค่ะ
คันว่าถือใจฉันกับลูกกับกลับบ้านไปสี่กันเองค่ะ
เอา
ไม่ใช่อดีตเนาะ
เนี่ย
กลับบ้านไปสี่กันจะได้แม่กับลูกบ้านไปสี่กันได้เลย
เอาตั้งแต่หมามันยังไม่ได้เรียกแม่เรียกลูกนั่นดิ
ว้าย
ครอบครัวหมา
แต่สุขภาพจักหยังจังน้อยเขากับมาซื้อบัตรบางฉันสองคนกับลูกคืออิหมูเด้งกับแม่นี่ทนตัว
อันนั้นเนี่ยเขาซื้อบัตรว่าหมูเด้งอยู่ของเจ้ามันด้วยหมูเด้ง
ไม่หยังสั่น
หมาขี่เหี้ยม
เฮ้ยเจสาค่ะ ลูกชายฉันมัดจำเด็กไปมือบ้านนี่แหละก็โอนเงินมัดจำมาเรียบร้อยแล้วเด็กๆเรานั่นคือบอกมาตอนรับลูกชายฉันค่ะ
เจ
อันนี้ก็จากสี่ธนาคารคุณ
ตอบ
ไปยังไหนค่ะ
เคลื่อนเด็ก
บอก
เด็กนะคะพอดี
บอก จักบาทฉันถอมันคอยพูดเท่านั้น
เมื่อแกเป้าสู้กูแต่กูขึ้นครับที่ว่ากับเขากูกับปวดหัวพอแห้งอยู่
ฉันร้อนตัว
อย่าเป้ารอดโต คือจากสี่หรอกค่ะคุณเมย์
จังไหนคะ
กะลีที่เสียกับพดโอนเงินมาบัตรจำนะคะนอกเขาแล้วออกไปเบิดแล้วค่ะ
ออกไปหมดแล้ว
แจ้
แล้วเงิน200,000 บาทที่ลูกฉันมาจำไว้ในบาทนี่
อันเงิน200,000ก็คือสิว่ามีขึ้นหรอกค่ะอีฉบับปัดสล็อตกระแทกมาคาราเบิดแล้ว
เสีย
ครับ
เด็กที่เสียมัดจำไว้หนีออกจากร้านไปหมดเรียบร้อยเพราะเหลือจักคน เราเงิน200,000ที่เสียโอนมามัดจำอีนี่มันจะไปปั้นสล็อตไปเล่นบาคาร่าหมดเรียบร้อยทุกบาททุกสตางค์แล้ว
มันเบิดแล้ว
แมน
เด็กในร้านก็บ่มี
หนีหมดทุกอีแล้ว
มันหมายความว่าไงเจ๊
ตาย
ค่อยบอกค่อยแต่เสีย
ยอยอลูกยอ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 ลูกยอยอยอ ถอยลูกถอยมาต้องถึงมือลูกแล้วแม่จัดการเอง
ไปเคลียร์กับมันมาเลย
ไอ้เฮือนหนีมายอกันเป็นแต่อยากให้ยอนั่นเหรอวะ อัน คุณแม่คะเธอว่านอกกะดีสุดศิลาออกไปแล้วแต่ว่ามือดีกับพี่น้องใหม่มาสมัครนะคะ
น้องไม่มาสมัคร
ค่ะ
สมัครด้วยน้ำสูเนี่ย
เมนค่ะ
เอาแล้วพอได้ไปน้ำปฐมมาเทิงศิลป์เหรอเตียน้องไม่นั่น ปีนี้เราไปน้ำปฐมมาเทิงศิลป์ดาบสอจัดโชว์ให้เรายิงใหญ่อลังการเปิดตัวออกมาด้วยเสาน้ำพองรองไห้กีบนุ่มเขมรป้าดอลังการสวยงามเราวางเดี๋ยวเราขึ้นสิมารับแขกด้วยน้ำสู
มัน ไม่ใช่น้องใหม่เมืองชุมแพค่ะคุณแม่ค่ะ
เอาล้ำสิ่งรวมสมัยไม่พัชรีเราดังเรางานหลายกระดอนแล้วก็ที่เกียรติเวลามารับแขกได้ผู้จัดการตุ๊กติ๊กน้อยบดาแล้วตี
ไม่พัชรีกับว่าแมนค่ะคุณแม่ค่ะ
ไม่แว่นทิพย์ตีสัน
โอ้ย
ตายแล้วค่ะ
คุณแม่
เอา
เด็กใหม่นะคะเด็กใหม่ที่ดูหมายถึงที่ดูพูดเนี่ยคือกะหรี่เพิ่งมาสมัครใหม่นะคะอีสัตว์
เกษาถึงจะน่ารักแล้วก็ยังตาถึงอีกนะคะเจ้าของเห็นฉันน่ะน่ารักเหมือนกับตายมันว่าค่ะ
อุ้ย กระต่ายจะเป็นหูเงี้ยนะเอาจากสิเอานอกไปทดลองงานก่อน
ค่ะ
เสีย
ขึ้นงานดีๆนะคะ
ยังมีอีกคนหนึ่งอยู่ว่าได้มาฟิวหรอกมือนี้
อ่า มันแมนอยู่บ่นี่มันคือซุ้มเก่าบ่สันนี่
แต่จังมาเนี่ยแหละอีเกษามาว่าผิดหวังแท้
เที่ยวมิคอง
พูดชัดๆอีกทีสิลูก
เที่ยวมิคอง
ลูก
ครับ
ปากกลับบ้านไปสีกันพี่เฮียนผม อากาศดีๆ
จะเป้าไปคุณแม่จะเป้าไปค่ะ ดูเอามันมาหยอกจะซื้อหัวอะไรมึงออก
อย่าเกสา
อีแห่นี่เดี๋ยวจะประกาศให้ลูกค้ากูนี้จะสิมาเป็นคนดีดอกค่ะเจ
ป้าที่โทษจะได้เจ้าคุ้ยร้อนใส่สุดไม่ให้ลูกฉันจังสัน
มาเป็นคนดีดอกค่ะเด็กใหม่ที่ดูหมายถึงนี่คือ เด็กแบบเมคอินต่างประเทศเลยอะค่ะ
ที่ตั้งประเทศหรือว่าตั้งประเทศก็เอาตัวเขาออกมาเพราะฉันติดธุระ
ไปเอาน้องเขาออกมาแล้วจูบแล้ว
เด็กๆเปิดกรงให้น้องออกมา
น้องเขาสวยสดงดงามกับคุณแม่ค่ะ
มื่อนี้แม่รู้สึกผิดหวังกับพี่เกษาเจียจงอ่างเหลือเกิน
แมน
จะคิดอีหยังขนาดถ้ามัดจำกันไปเลยก็ยังเด็กก็ยังบ่ได้รักอกตั้งใจอยู่นี่มันบอกว่าไม่เด็กไม่มาจากต่างประเทศก็รู้ว่าที่สวยสดงดงามถึกใจเสียหรือเปล่ากันว่าถึกใจเสียแล้วแม่จะพาจัดการมันเอง
หอย จัดการไม่เลยแม่มันคืออย่างนั้นอยู่
ตาดพี่น้องบ้านเชียงขา คอยจะเศร้ากินบะเขือเทศตั้งแต่มื้ออื่นนี่เป็นต้นไป ปี๊บหอดปอดจุนี่มันคือบะเขือเทศเน่าเถอะ แต่แนว พี่น้องเอ้ยคนจากไหนมาขึ้นปลาดุกหน้าปิ่งบ่สุกเสีย แล้วบางขี่โบเฮ็ดออกลองอยู่บ่คือหัวขวบบ่ท่านได้ใส่ขี้เท่ เว้ากับเว้าเด้อค่ะคันที่ห้าเนี่ยเป็นกบเป็นคนพ่อข่อยประกาศเอามันมาออมเด้นี่ออมสัตว์ผักยีตู้บางสามกำสิดับกินข้าวมันได้ซ้ำ ยี่ล่ะพยายามจะไปซอยงานศพเพิ่นเด้อเพิ่นจะหามเธอขึ้นไปเผาก้อนศพนี่ ขนาดแมวดำมาเต้นความร่มมันก็ออกมาได้ไหมเนาะ พี่น้องจะเสียอีฉันปะค่ะอีนี่เวลานอนมันบ่ได้กางมุงเด้อค่ะขนาดยุงบ่กล้ากัด
เป็นหยัง
เอ้ย
ไม่หยัง
มาอุ้มกูดู
อู้ไปเฮ็ดหยัง
กูจะเตะปากมัน
ไหว อุ้ยเตะปากว่าจะได้เราดีเอา
จะได้จะมาทวงว่ากูผู้ให้จังสันจังสี่คือปลาดุกจังสันจังสี่ปาดเพราะกูงามกระดอแม่
เอางามจักไหน
งามก็กูกล้าท่าได้เลยเหมือนบานเสี่ยง
ท่าเอียง
ผู้ใดกล้าใส่ชุดคือกูนี่
โอ้ยแกพูดอะไรเสียกล้าใช่หรือน้องชุดเพิ่นมันงูเหลี่ยมเหลา
กูบ่งามกูมันสิกล้าใส่
ให้ถามแน่เถอะค่ะ
เนี่ย
ชุดนี้มีประโยชน์อหย่างแน่คะ
มีประโยชน์สองอย่างฮะ
เอาอย่างแรกอะไรครับ
ตอนกลางคืนใส่มาเที่ยว
เอาตอนกลางวันล่ะ
ใส่ไปสอนหวกค่ะ ก็ได้ใส่หวิงกับตีนชินงุ้มมาเลยค่ะ
เฮ็ดดีเนาะนี่แหละค่ะคุณแม่ค่ะ
โกอินเตอร์ติค่ะนี่
โกอินเตอร์ค่ะ made in ค่ะ
น้องมาจากประเทศไหนแม่คะ
โอ้ว่าสิว่านอกเขา made in มีนอกเขานี่เกิดอยู่ประเทศมาเลเซีย
อิสลามอะลัยกุมฮิมิรุรารามาเซ
สำเนียงปีอู
ได้บ่เพิ่งว่า
ได้มาก
ประเทศมาเลเซียคือสนบีสัตว์ถล่มนอกเขาได้ไงไปอยู่ประเทศกัมพูชา
ส่วนเสนอแซมซามอาบองปะอุนอนอนยังกรุบกรุบคะเนียง
ประเทศกัมพูชาเศรษฐกิจกำลังบ่ดีนอกเขาได้ไงไปอยู่ประเทศเวียดนาม
กงไหนกงเดาไงเข้าเดาดึกดึก
คือมีเดาดึกดึก
คือเก่งใช่ไหมประเทศเวียดนามแพ้อยู่เฮอริเคนกำลังถล่มนอกเขาได้ไงมาอยู่ประเทศลาว
สบายดี
ประเทศลาวตอนนี้ค่าเงินกำลังแข็งตัวนอกเขาได้ข้ามโขงมาอยู่ประเทศไทย
คงจะเป็นเช่นนั้นกระมัง
ไหว มึงมาแต่สมัยใดดิ
กรุงศรีอยุธยาครับ
กูจะไปจะได้ต่อบัด
พม่าตีกรุง
พม่าตีกรุงศรีอยุธยาแตกนอกเขาได้ไงไปอยู่กับฝูงหมาป่า
อีปอบมึงเอ้ย
อย่าง
แตงกูป้าตัวถือกูแดนไปเลย
ไปอย่าง
ไม่หยังเลี้ยวหาอย่าง เฮ้
ไปอย่างเดี๋ยว
เป็นถอนหายใจเหือกคนนึง
เรียนอยู่นี่อีกเรื่องมือนึงมืออื่นน่ะ
อามือก็เสียเหรียญอีก
มีเงินเติมน้ำมันไปนครพนมติดคนซ้ำนี่
คนท่านใดมาซื่อๆตี
ไปแง้มไหนแง้มเขาเลือกคนดี
เอาก็บอก
เสียใจค่ะเสียใจค่ะ
เสียใจยัง
ขณะนี้ผมมีเศร้าขายบัตร
เอาก็ขายฮอดจากโมง
7 โมงเขาลือสังกะสีออกนั่งขายบัตรเฉยได้ฮะ
เอากับพ่อยากได้ล่ะ
เนี่ย
นี่ล่ะมันเหตุผลนี่ล่ะมันเป็นน้ำเจ้าทีมาทำงาน
เจ้าที่ไหน
อย่างก็สัตว์
อีโกลีบ่โพดลงกลุ่ม
โอ้
มันฝนลิ้นสุดๆดอกจะน้อยเพิ่นกับมาเพิ่นเที่ยวเดือเห็นประมาณสามเผาน่ะ
ที่
แห้งเดือแห้งหลายนั่นน่ะ
เดี๋ยวเพิ่นกลับมาเที่ยว
ห
อะไรครับ
นูซื้อหยังค่ะ
กูซื้อหยังก่อน
งามตา
ฮะ
งามตา
โอ้ยบ้านนอกให้งามตาพระโลกขาด
เอาโลกขาดซื้อ
ซื้อมันทันสมัยตีซื้อภาษาอังกฤษมือมาอย่างไหม
มึงเสียไปซื้ออย่าง
Beautiful eye
เดี๋ยว Beautiful แปลว่าอะไรอ่ะ
งาม
แล้วอายล่ะ
ตา
รวมกัน
งามตา
งามตา
ก็
เมื่อนี้ฉันพาลูกชายฉันมาเที่ยวละเด็กที่ลูกชายฉันจองไปเขาหนีมัดแล้วเมื่อนี้ให้ยี่หลาคำแพงก่อนตะแคงนั่นรับออบลูกชายคุณพี่ซะเนาะ
หนูเอาไม่ได้หรอกค่ะหนูเพิ่งอายุ18 ปียังไม่บรรลุนิติภาวะ
ว้าย ถือว่าหนูได้เปิดบริสุทธิ์กับลูกชายของคุณพี่ลูกชายคุณพี่เนี่ยเขาเป็นสุภาพบุรุษสุขุมนุ่มลึกรับรองว่าหนูบ่เจ็บบ่ปวดดอกจ้า
บ่เอาหรอกค่ะกันสุขุมนุ่มลึกอ่อนนวลบ่เอาค่ะหนูชอบซาดิส
เอาซาดิสแบบไหน
ไม่ชอบว่ามักหยุมหัวค่ะ
ค่ะ
ตีนเหยียบไปค่ะตีนครั้งนี้เตะกกหูค่ะ เดาจิ๊กจิ๊ก
ว้าย
หนูมา
คือว่าบ่เคยผ่านคือเศษคือแท้ค่ะ
หนูเบิ่งในหนัง
หนังเรื่องใด
น้องแนท
โอ้ย กว่าเพิ่ง30 กว่าปีแล้วตอนนั้นน่ะเนาะล่ะเนาะไม่ได้รับออบลูกชายพี่ซะเนาะ
เอาไปได้ก็ยังว่ามันยังไม่รู้นิติภาวะ
เอาจังสี่ขันหนูรับออบลูกชายคุณพี่มื้อนี้หนูจะได้หยังพี่ให้คุณน้องหมดเลยค่ะ
เนี่ย
โดยเฉพาะทองคำรูปประพันธ์นี่พี่มีเป็นกระตักกระตักพี่มอบให้หนูเลย
เอียงค่ะ
ปีเสียทองคำ พี่ไข่ทองคำดอกกุหลาบทองคำพี่จะยกให้หนูตามใจชอบเลยค่ะ
เมื่อคืนเขาไปออกโหนกระแสแต่อะไรวะ
อาจสิคนละล้านก็ได้ถามน้องเบิก
คุณพี่ซื้อมาจากไหนคะ
ที่ฉันสั่งทาง TikTok ค่ะ
อันเดียวกันละกูว่า
ถามน้ำหนักท้องเบิ่งก่อน
ทองแท้ไหมคะ
99.99 ค่ะ
เพื่อจิตการกูคุณพี่คะทองแท้อยู่ใน TikTok มันมีแค่ทองม้วนเท่านั้นค่ะ
เอาลูกท้องแม่เป็นท้องปลอมติ
จังเลยจะฟองสร้างมั่งเลย
ป้าดปนเด็กประฝันว่าแม่สีได้ท้องปลอม
คนโง่ย่อมเป็นเหงียของคนฉลาด
เอาจังสิพี่เอาเงินสดให้หนูเลยค่ะ200,000 บาท
ว้าย
ว้าย พี่ปอบเมื่อจะมันละว่างยากเนาะ
เนี่ย
เฮ็ดหยังมาหันยุกยุก
เกา
เพื่อเกาหมองหัน
เอาขั้นนี้เตะเกาใส่
ไปเกาหลังเวทีคุณเมย์
เป็นบ้าถึงโซ่กูย่างไปหอดกูเศร้าขั้นทันตัว
แต่ก็มาเกาหมองนี่บัดนี้ก็มาเกาทางหลัง
โอ้กูนึกขั้นนี้จะไปเกาดากแค่ไหนเดี๋ยวนี้
เอ๊ะจะได้จะสีว่าหนาเกลียดซะหน่อย
อีกเอาอีกตัว
ปานลูกขนหนูบาดนี้
เอาแต่สิรับแขกซะนะลูกเนาะ
ไอ้เท่าไหร่
พี่ให้เงิน200,000ให้อีหลีได้ป่ะตัว
ป้า งานตา
เนี่ย
เงิน200,000ผู้นี้โดดเธอมีคนหนาโง่มาเอามึง
อีห่าเนี่ยเขากำกวม
กับกวมใจกว่า
ให้อีหลีว่า200,000
ให้อีหลี200,000
คันกูได้เงิน200,000นะ
มึงจะไปเฮ็ดหยัง
กูจะโตตำเอียว40,000โตดสี่ตำอีก40,000เต่งตำไปอีก40,000เปิดขึ้นเอียวเหรอ
เอียวมาแล้วเอียวมาแล้ว
สี่น้ำคนละ
จะได้กระตอกสี่ตับ
หกเปิดว่าขาบัด
มันแปลว่าอย่าง
หกสี่เอียว
มันเป็นเท่าไหร่
11
ภายในเงิน
เจ้ามือปฏิผู้เอาไปติด
รับรถมึงเจียกู
รับกัน
ลุกขึ้นค่ะ
เสีย
ไปเตรียมห้อง
เอาที่นี่ล่ะเนาะ
เอาอีเนี่ย
จัดการมันหนักๆได้ลูก
หนักๆเลยครับ
ต้องแอบไปเปลี่ยนไฟสิลูก
ได้ค่ะเจ๊
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
งามตาจ้า
จ้า
ไอเสียกับพุ่นเนี่ยได้ยินข่าวว่างามตาเนี่ยเป็นผู้สวยสดงดงามอีหลี
น้ำตางามจ้า
ปัดมาพ่อเมื่อนี้อ่ะ ใส่กันนะ ใส่กันนะเสียงหอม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 
คิวเราน้ำเสีย
งามตาจ้า โอ้ย ในเมื่อเขาอยู่กันสองคนแล้วอ่ะ งามตาหันมาดีฮะเนี่ย ดูนี่สิจ้า
อุ้ยถอดเสื้อด้วย
เสียว่าไหวแล้วนะ
อุ้ยถอดสุดโอ้ยถอดไอ้ โอ้โอ้
เดี๋ยว อีกดอก
ไม่ยังเจ๊
เมื่อส่งไผ่
โอ้ยส่งเสียกับพ้นมากุดมมาก่อน
ยก
ที่ถามมาบักท่านเนา
เสือกกันนะอีแห่มึง
หอม
งามตา
จ้า
อุ้ย เสียถอดเราดิ บันไดงามตาสีถอดข้างล่างในเสีย
น้ำตาถอด
ถอด
น้ำตาไม่อยากถอดอ่ะ
ขอโทษเสียงน้ำตาตก
ถอดแล้ว อึดจึดจึดจึด
อีจอง
แม่ยัง กางเกงในมาเป็นของแม่ใหญ่
สองสิ้นแรกของไผ่
ของเสียกับพ้น
มึงเห็นอย่าง
ดมแล้วน้าหอมกระดอก ยอดกินฉี่หยอด
งามตา
ค่ะ
เหลือชิ้นสุดท้ายแล้วนะ
โอ้ยเสียถอดเธออุ้ยไข่น่ารักมากเลยอ่ะ
เสียจะถอดแล้วนะงามตาจะถอดแล้วนะถอดแล้วนะถอดแล้วเด้อตาเอ้ย
โอ้ โอ้ย เอ้ย
อีกาตากาตาอีกาตา
อะไร
เดี๋ยวจะแป้ว
อะไรอะไรอะไร
เขาให้เงินมึงเท่าไหร่
200,000
ให้จังบาท
200,000
ก่อนน้ำแสนหนึ่ง
ไม่ต้องเข้ามา ไม่ต้องเงิน200,000ฉันขอรับผิดชอบเอง
เอาก็ว่าแบงค์นาที
ถ้าจะเป็นจะตายฉันขอตายเพื่อเงิน200,000
เอาละถ้ามึงตายล่ะ
ถ้าฉันตายให้เธอไปเอาเงิน200,000กับแม่เขาแล้วไปจ้างหมอลำมางานศพฉัน
เอาคณะไหน
ใจเกินร้อย
เดี๋ยว
อะไร
ทำไมไม่จ้างเสียงวิหค
กูไม่ชอบความวุ่นวายกลัวตายตามไม่หลับ
มึงก็เล่าเกิน เอาอย่างนี้
อะไร
มึงต้องเข้าไปสู้นะเพื่อเงิน200,000
มันแน่นอนอยู่แล้ว
สู้ไม่สู้
งามตา โอมเพียงงามตายับใกล้ๆกันนะใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆ
แม่มันได้ผัวไหมติมึงจังหัว สาใจแต่เราเขียนความเจ็บปวดของผู้อื่น
เอาว่าหัวจะไหน
เนี่ย
ว่าไปค้อนเอาวันค้อนมู่หัวว่าสิขางานบุญเนาะ
เริ่มแล้วเริ่มรุนแรงกับกูแล้วนะ
เป็นยังไงบ้างอ่ะ
โอ้โน
เข้าไปสู้
งามตา
จ้า
เสียก็ถอดออกแล้วอ่ะใส่กันนะเสียขอบายเบิ่งกันนะ
โอ้เสียจะบาย
ขอบายเบิ่งของงามตากันนะ ขอบายนะเร็วนะเร็ว
โอ้ เสียวเสียวโอ้เสียว
ไล่ไล่มากัน
เสีย เสียขา เสียมา
ไม่อยากเสีย
สายไปสาย
เดี๋ยว มึงจะไปใส่
กูเอาแล้ว
เอาบ่เอาจังไหนค่ะเป็นยังไงสิบ่เอา
เอามันใหญ่ก็กูอีก
เอา เสีย หำไงกระซังว่ามาสิไงว่าสิน้อยเสียเงิน200,000แล้วเสียต้องเอานะคะ
กูให้มึงเตรียมเลยอีก400,000เป็น6กูบ่เอากับอีงามตา
เสียสรุปเสียเจ้าหรือไม่เอา
เปล่า
เด็กๆลวก
ค่ะเจ๊
ลวกไปเข้าไปลวกไปเข้าไปนี่ ว่าเอาถึงตาเจ๊นะ
เดี๋ยว
เอียง ไม่อยาก
ค่อยกูเด้
ดีแน่ โอ้เย่ โอ้เย่ เดี๋ยว
ฮะ
มึงจะทำอะไรมัน
จะเลียดากมัน
เลียดาก
เลียดากมัน
ไม่อย่าเพิ่งเลีย
ทำไม
ถ้ามึงจะเลียดากแม่เรามาเป่ายิงฉุบกัน
เป่ายิงฉุบคืออะไร
โอส้มไง
ทำไมมึงไม่พูดโอส้มอ่ะ
อ่ะกูพูดไทยเนาะ
อีปอบเอ้ย
เรามาเป่ายิงฉุบกัน
ทำไม
ใครชนะได้เลียดากมัน
อ๋อกูแชมป์กับโอส้มอยู่แล้วนะ
มาเลย หนึ่ง สอง สาม
เสียขา
ครับผม
เสียวไหมครับ
เสียวครับ
เสียดิ
เหลือแต่ส่ง
เสียคำพ้นไหม
ไปแล้ว
มึงไม่